สวัสดีค่ะ ชื่อ WADFAH ค่ะ เป็นศิลปินอินดี้หน้าใหม่จากค่าย smallroom Music ค่ะ
It doesn't make me feel better.
ก็ตอนเด็กๆ คุณแม่กับคุณพ่อชอบพาเราไปลงพื้นที่บนดอยค่ะ เราก็จะได้เข้าไปเห็นความเป็นอยู่แล้วก็การใช้ชีวิตของชาวบ้านบนดอย ก็จะเป็นเด็กที่แบบว่าค่อนข้างซ่านิดนึงแบบว่าเล่นสัมผัสกับธรรมชาติ เราก็ได้ไปเรียนดนตรีด้วย เราก็ชอบเล่นอูคูเลเล่กีตาร์เอาเวลาไปเที่ยว
I don't care if I die, I wanna feel alive.
มันมีวันหนึ่งที่เราทะเลาะกับเพื่อนที่โรงเรียนหนักมาก ตอนประมาณมสามมสี่อะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบว่าเศร้ามากแล้วก็ไปร้านแจ๊สบาร์แห่งหนึ่งในเชียงใหม่ค่ำคืนนั้นเป็นคืนที่เราแบบตัดสินใจว่าโอเคเราจะเล่นดนตรี แล้วหลังจากนั้นเราก็ย้ายโรงเรียนแล้วก็เข้าศิลป์ดนตรี จริงๆแล้วตอนแรกเปลี่ยนเราเรียนโรงเรียนดนตรีเหมือนกันค่ะ เรารู้สึกว่าเรา struggle กับมันมากเลย เรารู้สึกว่าเราไม่อยากเอาตัวเองไปอยู่ในระบบการศึกษากับสิ่งที่เราชอบอะค่ะ เราไม่อยากให้ระบบการศึกษามันทำลายความรู้สึกชอบนั้นของเรา เราเป็นพวกแบบว่าชอบทำอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่แล้ว แบบคอมดีมันมีทั้งตัดวิดีโอ ตอนเด็ก ๆ ก็ชอบตัดวิดีโอมาก ๆ แล้วก็ค่อย ๆ พัฒนามาเรื่อย ๆ เราชอบวาดรูปแบบเป็น illustrator อยู่แล้วด้วย แล้วก็พอมาเรียนศิลปะปุ๊บก็รู้สึกว่าระบบการศึกษาก็ทำให้เราไม่รักศิลปะเท่าเดิมแล้วเหมือนกันค่ะ มันเป็นสิ่งที่วาดฝันไว้มาตั้งนานแล้วอะค่ะ แล้วก็แบบว่าค่อยๆทำมันไปเรื่อยๆ เราว่ามันทั้งบังเอิญแล้วก็ทั้งเป็นสิ่งที่เราตั้งใจอยู่แล้วด้วย จริงๆแล้วเราก็ปล่อยเพลงของเราไป แล้วเราก็คิดว่าเราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แต่ดันบังเอิญมี smallroom มาสนใจ มันก็เลยแบบว่ากลายเป็นเราต้องจริงจังกับสิ่งนี้ขึ้นมาก็ตอนนั้นเราก็ปล่อยเพลงไปแล้วประมาณเพลงสองเพลงมั้งคะ แล้วเราก็แบบว่านั่งทำเพลงกันอยู่นี่แหละค่ะ อยู่ที่บ้านกับโปรดิวเซอร์ของเรา แล้วเราก็แบบนั่งบ่นๆกันพอดีวันนั้นแบบเมื่อไหร่จะมีค่ายมาทักเราวะ วันนั้นก็มีข้อความทักมาว่าแบบน้อง WADFAH ครับ smallroom อยากสนใจเรียกเข้าไปคุยอย่างเงี้ย หนูก็แบบตอนนั้นอยู่เชียงใหม่แล้วก็กระโดดดีใจกันใหญ่เลย กระโดดกันแล้วก็หมาก็ลุกขึ้นมากระโดดด้วยเป็นความทรงจำที่น่ารักมากค่ะ <laughs> รวดเร็วมากค่ะอยู่ดีเขาก็แบบว่าถูกใจแล้วก็อยากเข้าแล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของ smallroom ค่ะ คิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า smallroom ต้องเป็นอย่างนี้แบบเป็นค่ายชิลๆอ่ะก็เลยแบบว่าไม่ได้แปลกใจอะไร แต่ก็พออยู่ไปสักพักแล้วก็เริ่มแบบทบทวนว่าแบบอืมค่ายอื่นไม่น่าเป็นอย่างนี้นะ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่า smallroom น่ารักดีค่ะ ตอนที่เป็นศิลปินอิสระเราทำเองทุกอย่างหมดเลยมิวสิกวิดีโอ art cover แบบทำโปรโมทเองทำอะไรทุกอย่างเองอะค่ะ แต่พอมีค่ายปุ๊บมันก็จะแบบว่ามีทีมงานเข้ามาช่วย มีเพื่อนๆช่วยทำงานกลุ่ม เราชอบตัวเองตอนอยู่ค่าย เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันมีอะไรมาแบบว่าผลักดันให้เราแบบว่าเฮ้ยอยู่ต้องทำเพลงนะ อยู่ต้องแบบว่าตั้งใจมากกว่าเดิม อยากร่วมกับทุกคนเลยอะ <laughs> ก็เท่อยู่แล้วค่ะ <laughs>
I hate this city, it kills my twenty. Don't you?
จริงๆแล้วก็รู้สึกว่าอยากแบบว่าให้ตัวเองไม่จมอยู่กับความเศร้าจนนานเกินไป แต่สุดท้ายแล้วเพลงที่แต่งมาทั้งหมดตอนนี้ยังไม่มีเพลง happy สักเพลงเลยค่ะ
Maybe you can dry my eyes, and everything will be just fine. Maybe you can dry my eyes, and everything.
เราก็จะแบบว่าค่อนข้างด่าตัวเองบ่อย เราจะพยายามหาสิ่งที่แบบว่าแย่ในตัวเองแล้วบอกว่าแบบอยู่แบบอ้วนนะ แล้วก็แบบมีบั่นทอนความรู้สึกตัวเองโดยการบอกว่าต้องเก่งขึ้นกว่านี้สิ ต้องพยายามมากกว่านี้ เราเรารู้สึกว่าเราไม่ได้แบบ healthy กับตัวเองขนาดนั้น แต่ว่ามันก็จะมีวันที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบอยู่ต้องกลับมารักตัวเองบ้างนะ น่าจะเพราะการศึกษาเป็นส่วนใหญ่เลย มันเหมือนมีการแข่งขันค่อนข้างสูง แล้วเราก็รู้สึกต่ำต้อยหลาย ๆ ครั้งตอนเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราย้อนกลับไปดูรูปในอัลบั้มตัวเอง ช่วงที่เรียนหนังสืออยู่ เราร้องไห้บ่อยมาก แต่ว่าหลัง ๆ มานี้มันไม่มีแล้ว เพราะมันเป็นช่วงปิดเทอมอะค่ะ แต่งเพลงค่ะ <laughs> การแต่งเพลงมันคือการทบทวนตัวเองว่าอะไรมันคือสาเหตุที่ทำให้เราเศร้า เรารู้สึกว่าดนตรีช่วยเราไว้ได้มาก ๆ ค่ะ ถ้าสังเกตตัวเองจริง ๆ เรารู้สึกว่าเรา mental health ดีขึ้นค่อนข้างมากเหมือนกันค่ะ ถ้าสมมติว่าเป็นชีวิตวัยเรียนแบบมปลายอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบเป็นช่วงชีวิตที่เราคิดถึงที่สุดเลย มันไม่ต้องแคร์อะไรมาก ตกเย็นก็ไปกินหมาล่า แต่อาจจะไม่ใช่ตัวตนของ WADFAH ที่ WADFAH ชอบที่สุด เราเป็นคนที่เขียนไดอารี่แล้วเรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เรากลับไปอ่านเราเราจะเกลียดตัวเองในเวอร์ชันก่อนตลอดนะเราอยากแก่มาก เราอยากพ้นช่วงเวลาที่ต้องทำงานหนัก เราอยากอยู่เฉยๆอะเขินอะเราอยากรับเลี้ยงหมาเยอะๆอะค่ะ เราอยากเป็นคุณป้าอยู่เฉยๆ มันคือวันที่เราไปต่อขนตาครั้งแรก <laughs> แบบวันนั้นรู้สึกอู้กูสวยจัง <laughs> รู้สึกปลดล็อกแบบวันนั้นมีความสุขสุดๆเลย เรารู้สึกว่ามันค่อยๆมาเรื่อยๆ มันก็คือ alternative pop เนี่ยแหละทำใช่ไหมคะ แต่ว่าเราก็ค่อยๆหา alternative pop ที่เป็นตัว WADFAH จริงๆ นั่นคือ goal ของเรา เป็น alternative pop ที่แบบว่ามีกลิ่นเป็นของตัวเอง ก็อยากลองแบบว่าไปทาง rock หรือ shoegaze เหมือนกันนะคะ เรารู้สึกว่ามันเป็นแบบความหวังทีละ step มากกว่าค่ะ ตอนปล่อยเพลงแรกไปก็หวังว่า เอ้ย อยากมีค่าย พอมีค่ายปุ๊บเราก็จะเริ่มหวังว่า เอ้ย อยากลองทำให้ทุกคนรู้จักเรามากขึ้น สูงสุดของเราจริงๆ ก็คือแบบอยากไปทัวร์ต่างประเทศ อยากมีแฟน international มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนสามารถติดตาม WADFAH ได้ที่ Instagram วาดฟ้าวาดฟ้า แล้วก็ Twitter วาดฟ้า W แล้วก็ <laughs> Facebook วาดฟ้าค่ะ แล้วก็สามารถไปดู เอ็ม วี ใหม่ของวาดฟ้า She's in a Cage ได้ใน YouTube ช่อง Smallroom Music แล้วก็เร็วๆนี้วาดฟ้าก็จะทำ vlog ในชีวิตของตัวเองในช่องวาดฟ้า ช่อง YouTube ของวาดฟ้าเลยค่ะ
Keep her eyes closed, she don't wanna know. There is nowhere she wanna go.